Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก Toyota ได้สร้างความฮือฮาในวงการรถยนต์อีกครั้งกับการเปิดตัว Toyota Mini Land Cruiser FJ รถ เอส ยู วี ขนาดเล็กที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง และความคล่องตัวไว้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับคนที่รักการผจญภัย แต่ยังต้องการความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองนี่คือรถที่ Toyota ตั้งใจจะให้เป็นรุ่นน้องของ Land Cruiser ที่พก ดี เอ็น เอ ความลุยแบบเต็มร้อยแต่ในขณะที่กระทัดรัดกว่าเดิม เพียงแรกเห็นรูปลักษณ์ของ Mini Land Cruiser FJ ก็ทำให้แฟนๆ รถออฟโรดต้องเหลียวมองเพราะดีไซน์ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นคลาสสิกอย่าง เอฟ เจ สี่สิบ แต่ปรับให้ทันสมัย และมีความโฉบเฉี่ยวขึ้นไฟหน้าแบบทรงกลมคู่พร้อมกรอบดีไซน์สไตล์ย้อนยุคถูกผสมเข้ากับกระจังหน้าแนวนอนที่มีโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่ชัดเจนเส้นสายของตัวถังดูแข็งแรงบึกบึนช่วงล่างยกสูงและกันชน หน้าทรงเหลี่ยมเพิ่มความบึกบึนเหมาะกับทั้งทางเรียบ และทางวิบากล้ออัลลอยขนาดใหญ่ พร้อมยางแบบออฟโรดให้ความรู้สึกพร้อมลุยทุกเส้นทาง เมื่อเดินเข้ามาภายในห้องโดยสาร Toyota Mini Land Cruiser FJ ยังคงเอกลักษณ์แบบรถลุยแต่ได้รับการปรับให้มีความทันสมัย และพรีเมียมมากขึ้นวัสดุภายในใช้โทนสีดำและเทาเข้มตัดกับการตกแต่งด้วยโลหะสีเงินเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีและทนทานต่อการใช้งานหนักพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพสูงจาก เจ บี แอล ช่วยให้การเดินทางสนุก และมีชีวิตชีวามากขึ้น แม้จะเป็นรุ่นเล็กแต่ Toyota ก็ไม่ลดมาตรฐานด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย มีการติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดครบทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ เมื่อมีคนเดินตัดหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะในเมืองหรือบนภูเขา ด้านขุมพลังคาดว่า Mini Land Cruiser FJ จะมาพร้อมเครื่องยนต์ สอง ศูนย์ ลิตรเทอร์โบไฮบริดที่ให้สมรรถนะทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน หรืออาจมีรุ่นขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบออกมาในอนาคตระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี พร้อมโหมดปรับการขับขี่หลายรูปแบบเช่น Normal Sport Eco และ Off-Road ซึ่งช่วยให้รถสามารถปรับการตอบสนองตามสภาพถนนได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะขับผ่านโคลนทราย หรือเส้นทางขรุขระรถคันนี้ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ ในส่วนของราคาคาดว่าที่ประเทศไทยจะเปิดตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก โดยราคาน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดห้าถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดเล็ก ที่มีดีไซน์สุดเท่สมรรถนะยอดเยี่ยมและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีระดับ Land Cruiser Toyota Mini Land Cruiser FJ คือคำตอบสำหรับคนที่อยากได้รถขับมันๆ ขนาดกระทัดรัด แต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์ Land Cruiser อย่างแท้จริงมันไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี ธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ของอิสรภาพการผจญภัย และจิตวิญญาณของการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุดใครที่ชอบความลุยความเท่และความแตกต่างรถรุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ควรพลาด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ จาก Toyota รวมถึงรีวิวจริงจากการทดสอบขับที่จะมาถึงเร็วๆนี้แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ